สวัสดีจ้า เป็นยังไงกันบ้างจ๊ะ พบกับดวงเดือนกรกฎาคมนะคะ ราศีที่จะมาพูดวันนี้คือชาวราศีธนูนั่นเอง ดูได้ทั้งแบบไทยสากลลัคนา เอาที่ตรงกับเราเป็นหลักนะ ถ้าไม่ตรงขยับไปดูราศีข้างๆกันนะจ๊ะ มา ชาวราศีธนู เดือนนี้จะเป็นยังไง กรกฎาคมนี้ ชาวธนูค่ะ ได้ไพ่ สองไม้ สองไม้เนี่ยเป็นเรื่องของการตัดสินใจ การวางแผนหรือตัวเลือก ชาวธนูในเดือนนี้นะ อาจจะมีตัวเลือกเข้ามาให้เลือกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเรียนความรักหรืออะไรก็ตาม มีเกณฑ์มีตัวเลือกเข้ามาให้เลือกมากกว่าหนึ่ง ซึ่งมันก็ดีนะชีวิตที่มีตัวเลือก แต่ว่าเราก็ต้องเลือกอย่างมีเหตุผลนะ อย่าเลือกตามอารมณ์นะคะ แล้วก็อีกในหนึ่งเนี่ย ชาวธนูเนี่ยมีเกณฑ์สูงมากที่จะมีการวางแผนอะไรบางอย่าง การกระทำบางอย่างในเดือนนี้ คือข้อดีคือการวางแผนนะมันดี แต่ว่าข้อเสียคือถ้าเราวางแผนแล้วไม่ลงมือทำเนี่ย สุดท้ายแล้วมันก็ไร้บ่อยอะดังนั้นต้องระวังนะคะ คือระวังเรื่องการคิดแต่ไม่ลงมือทำในเดือนนี้นะ มาดูในเรื่องของการงานการเรียน การงานการเรียนนะคะ ได้ไพ่7เหรียญ8ถ้วยและ3ไม้ เห็นไหมชัดมากค่ะ3ไม้เนี่ยมีโอกาสมากที่ชาวธนู คืออันนี้จะเหมารวมเลยนะ เพราะว่ามันไม่ได้รับพลังงานที่ต่างกันเท่าไหร่ ทั้งการเรียนและการงาน ชาวธนูมีเกณฑ์มากๆค่ะ ที่จะได้รับโอกาสหรือการติดต่อบางอย่างเข้ามาทำให้เราเลือกไม่ได้ พอเลือกไม่ได้ทีนี้มันเลยกลายเป็นเหมือนเราลังเลโลเลและระวังโอกาสนี้จะหลุดมือไปนะคะ ดังนั้นเมื่อได้รับโอกาสเข้ามาแล้ว ใช้เหตุผลในการตัดสินใจคิดให้ดี อย่าปล่อยไว้นาน เพราะว่าอาจจะพลาดโอกาสดีๆ โอกาสที่มันไม่ได้มีบ่อยๆ ต้องระวังนะ มาดูในเรื่องของการเงิน การเงินนะคะ ชาวราศีธนูเนี่ยได้ไพ่8ถ้วย8ไม้ แล้วก็10ถ้วย การเงินเนี่ยต้องบอกว่าช่วงนี้อาจจะช็อตมือหน่อย คือถ้าไม่ใช่เราที่เป็นคนที่ใช้เงินอย่างช็อตมือ คนในครอบครัวก็อาจจะมีเรื่องต้องใช้เงิน ดังนั้นการเงินในเดือนนี้จะเกี่ยวข้องกับครอบครัวค่ะ คือถ้าเราช็อตครอบครัวจะ support เรา แต่ถ้าครอบครัวช็อตเราจะเป็นคนไป support ครอบครัว ดังนั้นการเงินนะคะ ในเดือนนี้จะเกี่ยวข้องกับครอบครัวพอสมควร ก็คิดว่าเดือนนี้ไม่ควรจะใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย เพราะว่ามันอาจจะมีเกณฑ์ที่ต้องได้เสียเงินในการ support ช่วยเหลือหรือเรื่องราวบางอย่าง ไม่ฟุ่มเฟือยจะดีกว่าค่ะ อย่างน้อยเกิดเหตุฉุกเฉินมา เราก็มีเงินใช้เนาะ มาดูเรื่องของโชคลาภ โชคลาภนะคะ ได้ไพ่2ไม้ 6ดาบและ8ถ้วย โชคลาภไม่เด่นเลยค่ะ <laughs> ไม่แนะนำให้เล่นเลย ช่วงนี้ไม่มีโชคเลยนะคะ แบบไม่มีแบบไม่มีจริงๆอ่ะ <laughs> ไม่แนะนำค่ะ แต่ว่า พี่หมอมีความรู้สึกว่าหลายๆคนอาจจะ เล่นโชคเพื่อนบ้าน สำหรับโชคเพื่อนบ้านเนี่ย เอาจริงๆก็ ไม่ค่อยแนะนำละกัน แต่ว่า ถ้าพูดตรงๆระหว่างโชคเพื่อนบ้านกับโชคในบ้านอะไรจะมีโชคมากกว่า ก็คิดว่าเป็นโชคเพื่อนบ้านค่ะ แต่ที่บอกว่ามันไม่เด่นนะ ไม่เล่นได้ก็ดีค่ะ มาดูเรื่องความรักนะคะ คนโสด ชาวราศีธนู คนโสดค่ะ ได้ไพ่8ถ้วย 7เหรียญ แล้วก็7ไม้ คนโสดจะได้รับการติดต่อจาก ต้องเรียกว่าคนเก่ากลับมา แต่ไม่ใช่คนเก่าที่เราอยากได้นะ คือจะเป็นเพื่อนเก่า เพื่อนในอดีต คนในที่เคยรู้จักกัน ก็จะติดต่อผ่านทางเพื่อนของเพื่อนอีกที หรือบางคนอาจจะเป็นเหมือนกับว่า ไปเที่ยวกับเพื่อน แล้วเพื่อนของเพื่อนอาจจะเคยเจอเรามาก่อน แล้วเจอเราอีกครั้ง เขาก็แบบเฮ้ยนี่มันพรหมลิขิตเราวนกลับมาเจออีกครั้ง เขาก็จะเข้ามาจีบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นเรื่องของคนที่เคยรู้จัก คนที่เคยเจอกัน จะวนกลับมา มาดูในเรื่องของคนคุยไม่ชัดเจน คนคุยไม่ชัดเจนได้เดอะมูน 5เหรียญและ8เหรียญ คนคุยไม่ชัดเจนต้องระวังปัญหาเรื่องการน้อยใจกันให้ดีนะคะ บางคนอาจจะน้อยใจว่าแม่งคุยกันมาตั้งนานแล้วทำไมไม่คบกันอีก อะไรอย่างเงี้ย ไพ่ขึ้นว่ายิ่งถ้าเราเป็น5เหรียญที่ไปร้องขอความรักร้องขอสถานะ คำตอบที่ได้ก็จะยิ่งนาน หรืออาจจะไม่สมหวัง ไพ่ขึ้นว่าเราจะต้อง let it go มันบ้างนะคะ ก็ปล่อยให้ความสัมพันธ์นี้ดำเนินไป อย่าไปเรียกร้อง อย่าไปคาดคั้น ไพ่ขึ้นว่า กับความสัมพันธ์นี้มันจะยังไม่ชัดเจนต่อไป แต่ถ้าคาดคั้นเมื่อไหร่ มันมีโอกาสจบค่อนข้างมาก ดังนั้นถ้าเรารู้สึกว่ามัน toxic เกินไป มันไม่ผิดนะคะ ที่เราจะเดินออกมานะ เพราะว่าจริงๆ พี่หมอว่าถ้าเขาจริงจังกับเรา เขาควรให้สถานะที่ชัดเจนเราอะ มาดูความสัมพันธ์ โอ้ยอย่าพูดนิดนึง บางทีคนที่ให้ความชัดเจนนี้ไม่ได้อาจจะเป็นชาวราศีธนูเองก็ได้ค่ะ อีกฝ่ายเขาอาจจะอยากคบกับเราใจจะขาด แต่เราให้ไม่ได้ก็ได้นะ มาดูในคนมีคู่ชาวธนู คนมีคู่ชาวธนูได้เด็กดาบ อัศวินเหรียญและ8ไม้ พี่หมอมองว่าเดือนนี้ดี ใครที่มีลูกด้วยกันก็อาจจะปวดหัวเรื่องลูกหน่อยค่ะ ลูกค่อนข้างดื้อ แต่พี่หมอว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะเคลียร์กันได้ ในเดือนนี้นะคะ คุณแฟนจะค่อนข้าง support เราค่อนข้างมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรือการ support ที่เราต้องการความช่วยเหลือจากเขา เขาพร้อม support แต่เราต้องบอกเขา อย่าไปให้เขานั่งเทียนนึกเอาเอง บอกเลยค่ะว่าอยากได้อะไร แล้วก็ต้องบอกแบบมีเหตุผลนะ เขาจะช่วยอย่างเต็มที่นะคะ อ่ะ มาดูอาหารนำโชค เดือนนี้กินอะไร อาหารนำโชค โอ้โห ชาวราศีธนูนะคะ อาหารนำโชคเดือนนี้ก็คือเค้ก เค้ก เน้นเป็นเค้กพวกช็อกโกแลต หน้าช็อกโกแลต ครีมช็อกโกแลตอะไรเงี้ย แพนเค้ก โห แคลอรี่สูงอยู่นะ แล้วก็บรอกโคลี มี3อย่างนะคะ มีเค้ก แพนเค้ก แล้วก็บรอกโคลี มันก็เป็นอาหารที่น้ำตาลค่อนข้างเยอะ ดังนั้นก็กินแต่พอดีนะคะ พอให้ได้เสริมโชคเนาะ อย่ากินอย่างจริงจังนะ เดี๋ยวจะไม่สบายเอานะคะ พี่หมอเป็นห่วง ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงรายเดือนเนาะ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่หมอด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า